สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Rado Captain Cook High-Tech Ceramic Skeleton เรือนนี้กันนะครับ นาฬิกาซีรีส์ Captain Cook จากแบรนด์ Rado เนี่ยถือว่าเป็นนาฬิกาดำน้ำเรือนแรกของแบรนด์เลยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดย้อนกลับไปเนี่ยประวัติศาสตร์ของเขาเนี่ยมันมีมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกสอง แล้วนะ ถือว่าเป็นนาฬิกาดำน้ำในยุคแรกๆ ยุคบุกเบิกนะครับ เพราะว่าช่วงปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ ทั้งหลายเนี่ยก็ช่วงนั้นเนี่ยหลายๆแบรนด์ก็จะเริ่มทำนาฬิกาดำน้ำนาฬิกาที่แบบเน้นใช้งานใต้น้ำจริงจังกันละ Rado ก็จะมี Captain Cook นี่แหละนะครับที่เป็นตัวเชิดหน้าชูตาสำหรับการใช้งานแบบ extreme ในยุคนั้นนะครับ โดยตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย Rado Captain Cook ก็มีการพัฒนามีการอัปเกรด มีการออกรุ่นใหม่ๆมาอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยเขาก็มีการออกตัว Skeleton ตัวใหม่ออกมา ซึ่งหลายๆคนพอได้ยินเนี่ยอาจจะคิดว่า เอ๊ะก่อนหน้านี้เขาก็เหมือนจะเคยมีการเปิดตัว Skeleton แบบนี้ออกมาแล้วนี่ ซึ่งอันเนี้ยต้องบอกว่ามีความแตกต่างกันในเรื่องของตัวเครื่องแล้วก็เรื่องของดีไซน์ด้วยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาลง detail กันนะครับว่าตัว Captain Cook Skeleton ตัวใหม่เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะ และมันต่างกับตัวเก่ายังไง อันดับแรกเนี่ยมาดูที่หน้าปัดกันก่อนเลยนะครับ ตัวหน้าปัดของเรือนี้นะครับก็จะเห็นได้เลยว่ามันจะมีความ clean ขึ้นนะ คือถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยย้อนกลับไปดูที่ตัวก่อนหน้านี้ที่เราเคยรีวิวไปแล้วนะครับ ตัว Skeleton ในรุ่นก่อนนะ เครื่องด้านในเนี่ยมันก็จะมีการจัดวางกันคนละแบบนะครับ โดยที่ตัวเครื่องตัวนี้มันจะเป็นเครื่องรหัสใหม่แล้วนะ ก็คือ อาร์ แปดศูนย์แปด ซึ่งเป็นเครื่องที่อยู่ในซีรีส์ Art of Skeletonization นะครับ เรียกว่าเป็นเครื่องที่ตั้งใจทำมาเพื่อให้มันเป็นหน้าปัด Skeleton โดยเฉพาะ ดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าเรื่องการจัดวาง layout อ่ะมันจะมีการโชว์กลไกหรือว่ามีความโปร่งมากขึ้นนะครับ คือมันจะมีการเว้นช่องว่าง มีการวาง layout แบบกำลังพอดีอ่ะ ไม่ได้ดูแน่นเกินไป แล้วก็การสะท้อนแสงอ่ะ เวลามันเจอแสงตกกระทบ มันก็จะเห็นโครงสร้างเป็นแบบเหมือนโครงกระดูกที่มันกำลังกระจายกระจายไม่แบบกระจุกอยู่ที่ใดที่หนึ่งนะครับ ดังนั้นเนี่ยถือว่าเป็นหน้าปัดที่แบบโดยโครงสร้างถือว่าสวยเลยนะ แล้วก็เรื่องของสเปคต่างๆนานาเนี่ยก็สามารถสำรองพลังงานได้ แปดสิบ ชั่วโมง เดินด้วยความถี่ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย วี พี เอช นะครับ แล้วก็จะมีจุดเด่นมากๆเลยก็คือตรงกลางเนี่ยมันจะมีแผ่น plate สี rose gold นะครับ แล้วก็สีสันโดดเด่นออกมามากๆนะ แล้วก็พวกเฟืองต่างๆนานาที่มันอยู่ใกล้จุดศูนย์กลางเนี่ยมันก็จะเป็นโทนสีทองๆด้วย ซึ่งก็ตัดกับความเป็น skeleton รอบๆดีนะครับ เพราะว่าเขาจะมาในโทนเทาๆ ดังนั้นจุดแรกเนี่ยเรื่องหน้าปัดผมก็มองว่ามันก็ดูมีความเป็น skeleton มากขึ้น แล้วก็เน้นการมองแบบโปร่ง เน้นการวางตำแหน่งที่แบบมันดูมีมิติเล่นแสงได้ดีขึ้นเยอะเลยนะครับ ถ้าเกิดเทียบกับตัวก่อนนะ ส่วนตัว marker เขาเนี่ยก็จะใช้เป็นสี rose gold เหมือนกันนะ แล้วก็ด้านในเนี่ยจะมี lume สีขาวมาให้นะครับ เป็น Super-LumiNova นะ ดังนั้นเวลาเข้าที่มืดก็เรืองแสงขึ้นมาได้อลังการอยู่แล้วนะครับ อันนี้ตามสไตล์นาฬิกาดำน้ำเลย แต่เรื่องของ lume เนี่ยมีจุดหนึ่งที่เรือนเนี่ยผมแอบงงเล็กน้อยนะครับ ก็คือตัวขอบ bezel ด้านนอกเนี่ยปกติถ้าเกิดเป็นนาฬิกาดำน้ำอ่ะมันต้องให้ lume ตรงตำแหน่งนี้มาด้วยนะครับ สิบสองนาฬิกานะ แต่เรือนเนี้ยตรงนี้ไม่ได้ให้มานะ ผมก็เอองงๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดจะเอาไปดำน้ำจริงจัง มันอาจจะจำเป็นจะต้องมีสเกลตรงนี้เพื่อที่เอาไว้หมุนนะแล้วก็บอกเวลาว่าเราอยู่ใต้น้ำมานานแค่ไหนนะครับ อันเนี้ยมันเหมือนเป็นการปรับให้แบบตัวนาฬิกามันมีความเดรสมันเป็นนาฬิกาใส่แนวหรูๆใส่แนวแบบ skeleton มากกว่าการเอาไปดำน้ำจริงจังนะ อันนี้ก็อาจจะแยกส่วนกันประมาณหนึ่งนะครับ ส่วนเรื่องสเปคการกันน้ำเขาก็แบบให้มาก็เต็มที่เลยนะครับ สามร้อย เมตร อันนี้ก็เรียกว่าลงน้ำได้อะนะครับ เจอแรงดันน้ำเจอน้ำในทุกสภาพนี่ผมว่าทนได้หมดอยู่แล้วนะเรื่องของการกันน้ำก็หายห่วงเลย ส่วนกระจกเป็น sapphire crystal นะครับ มาในทรง box shape นะ ก็คือจะนูนๆขึ้นมาหน่อยนะครับ แล้วก็มองหลายๆมุมก็จะเห็นความ distortion ความเบี้ยวของหน้าปัดด้านใน ซึ่งก็แบบเป็นเอกลักษณ์ของกระจกทรงนี้อยู่แล้ว ซึ่งการตัดแสงถือว่าทำได้ดีมากนะครับ ถ้าเกิดเทียบกับกระจกทรงนี้นะ เพราะปกติกระจกทรงนี้จะตัดแสงยากมากๆเลย อันนี้ก็ทำได้นะครับส่วนจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของ Rado เนี่ยจะมีตรงนี้นะครับ ตัวโลโก้ด้านบนที่เป็นสมอเรือเนี่ยมันสามารถขยับได้ด้วยนะครับ อันนี้หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะ เวลาเราแบบมีการ movement นะครับ อย่างเงี้ยสมมติผมขยับเร็วๆนะครับ สมอมันจะเปลี่ยนทิศละ ซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นสัญลักษณ์บอกว่านาฬิกาเรือนนั้นของ Rado เนี่ยเป็นเครื่อง automatic นะครับ ก็ดูจากสมอตรงนี้เอาก็ได้นะครับ ถ้าเกิดขยับได้ก็คือเป็นเครื่อง auto นั่นเอง รายละเอียดโดยภาพรวมของหน้าปัดถือว่าสวยเลยนะครับทำมาได้ดีมากนะเนี่ยมิติการเล่นแสงมองด้านข้างนี่คือสุดยอดจริงๆนะครับ ส่วนขอบ bezel เนี่ยก็จะมีการเล่นสีเป็น rose gold มาด้านนอกนะครับ แล้วก็ตัว insert เนี่ยจะมาโทนเทาๆ ซึ่งโดยภาพรวมหน้าปัดแล้วก็ตัวขอบเนี่ยมันจะเป็นสีที่แบบมองปั๊บมันจะนึกถึงความร้อนนึกถึงแบบพวกถ่านหิน พวกพื้นดิน พวกหินลาวาอะไรแบบนี้นะครับ ที่แบบมันมีความร้อนหรือว่ามันโดนหลอมเหลวอยู่ อันนี้ก็เป็นแรงบันดาลใจของการใช้คู่สีนี้ของทาง Rado นะครับ ก็สวยดีนะ เป็นคู่สีที่แบบอยู่ด้วยกันแล้วมันดูดีอยู่แล้วนะครับ สีส้มๆกับสีเทาแบบนี้มันดูแบบไปด้วยกันได้ดีมากเลย ส่วนเม็ดมะยมเนี่ยเป็น screw down crown นะครับ เป็นสี rose gold เหมือนกันนะ แล้วก็สามารถหมุนออกมานะครับ หมุนขึ้นขึ้นลานด้วยมือได้เลย feeling smooth มากนะครับ แล้วก็เวลาหมุนจะเห็นพวกเฟืองเล็กๆเนี่ยหมุนตามไปด้วย อันนี้ก็เป็นกิมมิคหนึ่งที่ดีนะ เราก็จะได้เห็นการทำงานสอดคล้องกับการที่เราหมุนขึ้นลานให้เขาด้วย แล้วก็ดึงมาทีนึงอันนี้ตั้งเวลาได้เลยนะครับ เรือนนี้สังเกตดูว่าไม่มีช่องวันที่มาให้นะ อันนี้สำหรับคนที่ขี้เกียจตั้งวันที่บ่อยๆ น่าจะถูกใจเลยนี้แน่นอนนะครับ ก็ทำให้หน้าปัดมันดู clean ดูเรียบร้อยด้วยแหละ รายละเอียดหน้าปัดก็ประมาณนี้นะ ส่วนตัวเคสตัวสายเนี่ยก็จะเป็นวัสดุที่เรียกว่า Plasma High Tech Ceramic นะครับ ก็คือ High Tech Ceramic เนี่ยมันคือการนำเอาเซรามิกไปเผาที่ความร้อนสูงมากๆนะครับ สูงจนขนาดที่ว่าเนื้อของตัวเซรามิกเนี่ยสามารถเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆได้ตามความร้อนนะ ซึ่งพอมันเปลี่ยนสีไปปั๊บเนี่ยเราก็สามารถทำให้ตัวเซรามิกมันมีเฉดต่างๆ ตามที่เราต้องการได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเรือนเนี้ยที่มันเป็น Plasma High Tech Ceramic เนี่ยมันก็คือการนำเอาเซรามิกไปเผาจนแบบได้เฉดเทาๆเข้มๆอ่ะ แล้วก็สังเกตดูอย่างหนึ่งนะครับว่าเรือนเนี้ยเขาจะผสมผสานกันระหว่าง texture แบบด้านแล้วก็แบบเงาด้วยนะ ซึ่งหลายๆคนน่ะรวมถึงผมเองด้วยนะ เวลาเห็นนาฬิกาเซรามิกแบบเป็น full เซรามิกครั้งแรกอ่ะ ผมก็แบบอืมมันจะทนรอยได้ไหมเนี่ยนะครับ คือดูแล้วแบบ ยิ่งเป็น texture แบบด้านอ่ะเรานึกภาพไม่ออกเลยว่ามันจะทนรอยขีดข่วนได้นะครับ แต่อันเนี้ยเพื่อนๆสามารถทดสอบได้ด้วยตัวเองนะ ลองเอาเหล็กอะไรแบบเนี้ยไขควงอ่ะมาขูดดูก็ได้นะครับ อย่างเงี้ยผมสามารถขูดไปอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเพื่อนๆลองดูดีๆนะ มันจะมีเหมือนเป็นคราบเป็นเส้นนะครับเนี่ยตอนแรกนะครับเราก็คิดว่าเฮ้ยไอ้ตรงนี้มันคือรอยหรือเปล่าเนี่ยลองซูมดูใกล้ๆนะครับ มันเข้าเนื้อหรือเปล่าเนี่ยไม่เห็นทนรอยได้เลย แต่อันเนี้ยจริงๆมันคือแบบเหมือนเป็นคราบที่มันเกิดจากการเสียดสีเฉยนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยลองเช็ดทำความสะอาดนะอย่างนี้นะเอากระดาษไมโครไฟเบอร์นะครับผ้าไมโครไฟเบอร์มาเช็ดนะครับอย่างเงี้ยเช็ดเช็ดขัดรอยเมื่อกี้มันออกนะครับมันน่าจะเป็นพวก layer ด้านบนที่แบบมันเป็นฝุ่นเป็นผงที่มันมาจากไขควงอะไรแบบเนี้ยรอยหายไปแล้วนะครับนี่ก็จะดูใหม่กิ้งเลยทั้งๆที่เป็น texture แบบด้านเนี่ยอันนี้ปกติถ้าเกิดเจอเหล็กขูดอ่ะมันจะเห็นชัดมากๆนะครับแต่อันนี้ก็ไม่มีเลย ซึ่งก็ถือว่าเป็น finishing อย่างหนึ่งที่แบบมันเจ๋งมากๆนะครับคือมันขัดความรู้สึกมากเลยลักษณะ texture มันควรจะเป็นรอยง่ายมากอะแต่ว่าใช้งานจริงนี่คือแบบไม่เกิดรอยขึ้นเลยนะครับยิ่งส่วนเงาๆนี่แบบยิ่งหนักเลยเพราะว่าคือมันเหมือนจะเป็นรอยจริงๆอะแต่ว่าพอขูดไปขูดมาอย่างเงี้ยมันไม่มีรอยเลยนะครับเพื่อนๆเอาไขควงขูดแค่ไหนก็ไม่เกิดรอยเนี่ยพอเช็ดปั๊บเนี่ยโอ้โหใหม่กิ้งนะครับใสสวยเลย ดังนั้นเนี่ยคนที่ไม่อยากให้นาฬิกาเป็นรอยอ่ะหรือว่าชอบนาฬิกาที่มันมีความใหม่ตลอดเวลา วัสดุตระกูล High-Tech Ceramic เนี่ยคือหนึ่งในสุดยอดวัสดุที่แบบเหมาะมากๆในการใส่ใช้งานทุกวันนะครับ โดยที่ไม่ต้องกลัวริ้วรอย ไม่ต้องกลัวการเกิดเป็นขนแมวใดๆทั้งสิ้นนะครับ อันนี้เป็นจุดเด่นมากๆของตระกูลนี้เลย ส่วนเรื่องสีสันเนี่ยก็มันก็จะมีความมืดๆเข้มๆคุมโทนหน่อยนะครับ คือ Rado เขาก็มีวัสดุเนี่ยหลายสีนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้แบบให้มันมีความใกล้เคียงกับ steel หน่อยอ่ะก็ลองไปหารุ่นที่แบบมันเป็น High-Tech Ceramic สีเงินๆหน่อยก็ได้นะครับ อันนั้นก็จะใกล้กับ steel มาก แต่ว่าโดยภาพรวมอ่ะมันก็ยังเป็นโทนที่แบบมันจะดูเข้มกว่า stainless steel ปกตินะ อันนี้จะเป็น signature อย่างหนึ่งของ High-Tech Ceramic อยู่แล้วนะครับ ใช้งานในชีวิตประจำวันคือสุดยอดมากๆนะครับ ส่วนตัวบานพับเนี่ยอันนี้จะเป็นไทเทเนียมนะ ก็จะมีความเบาเหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็นการพับแบบนี้ไม่มี micro adjust มาให้นะครับ ใช้วิธีการปรับสายเล็กสายใหญ่เอานะ อันนี้ก็เรื่องของสายนะครับ ส่วนฝาหลังก็จะมีการโชว์เครื่องมาแบบนี้นะครับ ก็ตัวโรเตอร์เนี่ยจะเป็นดีไซน์คล้ายๆกับสมอเรือด้วยนะ เป็นเอกลักษณ์ของทาง Rado เลยนะครับ แล้วก็สเปคอื่นๆของตัวเครื่องที่ยังไม่ได้พูดเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องของพวก Nivachron balance spring นะครับ ก็คือเป็น balance spring ที่ทำให้นาฬิกาเนี่ยมันสามารถทนต่อสนามแม่เหล็ก แล้วก็มีส่วนช่วยให้มันเดินได้เที่ยงตรงมากขึ้นด้วยนะครับ ไม่โดนสภาพภายนอกมารบกวนอะไรแบบนี้นะ
โดยที่ตัวเรือนก็เป็นแบบ monoblock นะครับ แล้วก็เป็นโครงสร้างแบบชิ้นเดียวด้วยนะครับ
ส่วนขนาด case size เรือนนี้อยู่ที่ประมาณ สี่สิบสาม มิลนะครับ ความหนาอยู่ที่ประมาณ สิบห้า มิล ส่วน lug to lug เนี่ย ถ้าเกิดวัดจากตัวขา lug ก่อนนะ จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบแปด มิล แต่ถ้าเกิดวัดจาก end link ที่ยื่นที่สุดนะครับ มันจะเพิ่มขึ้นมาเป็นประมาณ ห้าสิบเจ็ด มิล ซึ่งก็ถือว่ามีความยาวประมาณหนึ่งนะครับ ส่วนน้ำหนักอันนี้เวอร์ชันผมตัดสายออกไปค่อนข้างจะเยอะนะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด กรัม ซึ่งถ้าเกิดไปเทียบกับนาฬิกา steel ที่ไซส์ประมาณใกล้ๆกันน่ะ ไอ้พวกนั้นน่ะมันจะน้ำหนักขึ้นไปประมาณ ร้อย ร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ได้สบายๆเลยนะครับ แต่ว่าเซรามิกเนี่ยมันก็จะมีจุดเด่นเรื่องความเบาที่แบบมันเบาหลอกตามากนะ เวลาเรานึกภาพเซรามิกเนี่ยเราอาจจะนึกภาพถึงกระเบื้องหนักๆเซรามิกหนักๆใช่ไหมครับ แจกันเซรามิกที่แบบมันหนักอึ้งอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วเซรามิกมันเป็นวัสดุที่ค่อนข้างจะเบานะ ยิ่งถ้าเกิดเอามาทำเป็นนาฬิกาเนี่ยมันจะให้ความรู้สึกแบบเบาสบายใส่ใช้งานได้ดีมากๆเลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวลองขึ้นข้อกันเลยดีกว่านะครับ อยู่บนข้อมือ ห้าจุดห้า นิ้วหรือ สิบสี่ เซนเนี่ยออกมาประมาณนี้เลยนะครับก็อันดับแรกเลยนะ เมื่อกี้เราเห็น lug to lug ไปแล้วนะครับ ไซส์ค่อนข้างจะใหญ่เลยประมาณ ห้าสิบ กว่ามิลปลายๆเลย หลายๆคนอาจจะคิดว่าเออมันอาจจะใส่ยากหรือเปล่า แต่ต้องบอกเลยนะว่าเรือนนี้ใส่ง่ายกว่าที่คิดเยอะนะครับ เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยตัว end link มันมีความเอียงมากๆอย่างเงี้ย เพื่อนๆลองดูความเอียงของเขานะ มัน slope ลงมาแบบเอียงจัดๆเลยนะครับ ค่อนข้างจะชันเลย ดังนั้นเนี่ยเวลามองมันก็ยังโอเคอะดูมีความกระชับข้อมือได้ดีอยู่ แต่แน่นอนครับถ้าเกิดเป็นคนข้อมือเล็ก พื้นที่ความกว้างข้อมือเราอาจจะยังไม่ได้เยอะมาก ดังนั้นมันก็เลยอาจจะดูแบบอ่ะมันเลยข้อมือเราไปประมาณนึงอยู่ แต่ถ้าเกิดเอาเรื่องความ fitting นะ เราก็ไม่สามารถจะสอดนิ้วเข้าไปได้เลยตรงข้อเหล่านี้นะครับ มันก็ค่อนข้างจะแนบเนื้อมากๆเลย ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆข้อมือใหญ่กว่าผมอีกนิดหน่อยนะครับ ประมาณสัก หก นิ้วหรือ หกจุดห้า นิ้วเนี่ยจะ fitting แบบใส่ได้ดีกว่านี้อีกเยอะเลยนะครับ ดังนั้นก็ถือว่าเรื่องไซส์อ่ะไม่ได้น่ากลัวมากนะ ขนาดที่เราเห็นก็ใส่ได้สบายใส่ได้ง่าย ซึ่งเรื่องของความเบาเรื่องความเป็นเซรามิกเนี่ยมันก็ช่วยประมาณนึงนะครับ คือเราจะไม่รู้สึกว่าแบบมันถ่วงข้อมือมาก หรือว่ามันจะมีปัญหาอะไรในการใส่ในชีวิตประจำวัน หรือว่าใส่ตั้งแต่เช้ายันเย็นนะครับ ด้วยน้ำหนักประมาณนี้แล้วก็ด้วยความรู้สึกสัมผัสของเซรามิกที่แบบปกติแล้วเนี่ยมันเป็นวัสดุที่มันจะปรับอุณหภูมิตามร่างกายเราอะหมายความว่าเวลาเราไปในที่ที่มันร้อนๆมากๆ หรือว่าที่ที่มันเย็นมากๆ นาฬิกามันจะไม่ได้ปรับตามอุณหภูมิภายนอกอะนะครับ อุณหภูมิมันจะใกล้เคียงกับข้อมือเราที่เราใส่อยู่ ดังนั้นเนี่ยสัมผัสของพวกข้อมือเราตรงเนี้ยนะครับ เรื่องของส่วนที่มันแนบกับตัววัสดุเซรามิกอยู่อะไรแบบนี้นะครับ มันก็จะรู้สึกแบบสบาย รู้สึกแบบอุณหภูมิธรรมชาติมากๆ ใครที่ยังไม่เคยใส่นาฬิกาเซรามิกเนี่ยอาจจะนึกภาพไม่ออกนะว่ามันสบายขนาดไหน แต่ถ้าเกิดคนที่เคยใส่แล้วเนี่ยหลายๆคนจะบอกว่าไม่อยากกลับไปใส่นาฬิกาสแตนเลสแบบเดิมอีกเลยนะครับ ยิ่งถ้าเกิดใครที่ไปเมืองหนาวบ่อยๆเนี่ยจะรู้เลยว่าถ้าเกิดใส่นาฬิกา steel หรือว่าวัสดุอื่นๆเนี่ยเวลามันไปเจอที่มันเย็นมากๆนาฬิกาเราจะเย็นเจี๊ยบเลย แล้วก็มันจะรู้สึกถึงนาฬิกาตลอดเวลาเลยอะแต่อันเนี้ยมันก็จะเนียนไปกับข้อมือเราพยายามจะเป็นส่วนหนึ่งของข้อมือเราอยู่ตลอดนะครับ ดังนั้นเรื่องการสวมใส่เนี่ยเซรามิกถือว่าเป็นนาฬิกาที่แนะนำมากๆเหมือนกันนะในการใส่ทุกวันใส่ตลอดใส่แบบไม่ต้องกลัวรอยขีดข่วนอะไรนะครับ โดยสรุปเลยก็ถือว่าเป็นการอัปเกรดที่น่าสนใจมากนะสำหรับตัว Rado Captain Cook High-Tech Ceramic Skeleton ตัวนี้นะด้วยหน้าตา Skeleton ที่มันดูแบบเล่นแสงดีขึ้นมากๆนะครับ อย่างเงี้ยเวลาอยู่บนข้อนะ เวลาเพื่อนๆพลิกซ้ายพลิกขวาเนี่ยคราวเนี้ยเราจะเห็นเรื่องกลไกเรื่องการสะท้อนของตัวโครงกระดูกด้านในเนี่ยได้ชัดเจนมากขึ้นแล้วนะครับ บางมุมอย่างเงี้ยโอ้โหสวยมากนะครับ สวยแบบละลายไปเลยนะครับ เห็นโครงด้านใน เข้ากับนาฬิกามากเลยนะ คือ Captain Cook เนี่ยจริงๆแอบเป็นนาฬิกาเรือนหนึ่งที่เหมาะกับหน้าปัด skeleton สุดๆเลยนะครับ ดูไปด้วยกันได้ดีมาก ใครที่กำลังมองหาหน้าปัด skeleton โทนสวยๆ หน้าปัดสวยๆ แล้วก็ไม่อยากจะกังวลเรื่องรอยไปตลอดกาลเลยนะครับ ใช้ยาวๆ ไม่ต้องมาคอยนั่งปัดเงา นั่งมองแล้วเจอรอยให้ลำบากใจ ตัวนี้ก็เหมาะสมสุดๆเลยนะครับ ส่วนราคาของเรือนนี้นะจากป้ายจะอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดร้อย บาท เพื่อนๆสามารถซื้อได้ที่ช็อปของทาง Rado นะครับในห้างสรรพสินค้าชั้นนำนะ หรือว่าจะเป็นตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศก็ได้นะครับ
อีกเรื่องที่น่าสนใจนะครับก็คือเรื่องการรับประกันของ Rado เนี่ยเขาจะมีการเพิ่มเป็น ห้า ปีเต็มแล้วนะครับ ซึ่งในช่วงเวลารับประกันนี้นะครับ ถ้าเกิดแบบมีการส่งนาฬิกาไปซ่อมแล้วแบบไม่สามารถซ่อมแซมใช้งานได้ปกตินะครับ Rado ก็จะมีการเปลี่ยนนาฬิกาเรือนใหม่ที่ลักษณะเหมือนกันหรือใกล้เคียงกันให้เลยนะครับ ถ้าเกิดอยู่ในช่วงประกันนะครับ สอบถามเพิ่มเติมเรื่องประกันได้ทาง LINE แอดของ Rado Thailand ได้เลยนะครับ
สำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ